สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาชมด้วยกันนะครับ เครื่องติดสตาร์ทได้นะครับ แต่ว่า ถ้าปิดโช้คเครื่องจะติดได้ครับ พอเปิดโช้คเครื่อง จะเร่งแล้วดับนะครับมาดูด้วยกันครับดูปัญหา นะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ต้องเร่งสักหน่อยนะครับ อันนี้ปิดโช้คนะครับ ปิดโช้ค มาสตาร์ทดู เบาไม่ได้ครับ แต่เร่งกลางๆนะครับ ถ้าเปิดโช้คดูนะครับ เปิดโช้คปกตินะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับครับต้องมาแก้คาบูครับ ว่าน้ำมันนะครับขึ้นไม่ได้ ครับเครื่องเก่านะครับเขา ไม่ทำงานมานานแล้ว มาดูกันว่ามันจะเป็นเพราะน้ำมันหรืออะไร มาแก้ปัญหากันครับ ดูด้วยกันนะครับ ปัญหาบางที ก็อาจจะเกิดกับเครื่องเราก็ได้นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ กิโอริสนะครับ กิโอริสนะครับ เบาครับ น้ำหนักเบา เบามากเลย นะครับ ก็เป็นหน้าตาของมันนะครับ ผ้าปั๊มนะครับ ปกติถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็ เกี่ยว กับน้ำมันครับ ขึ้นไม่สะดวก ครับ ไม่สมดุลกันอากาศเข้าเยอะ น้ำมันเข้าไม่ได้ก็ดับ ถ้าปิดโช้ค มันก็ดันน้ำมันเข้าไปได้ เครื่องก็เดินได้ แต่ว่าพอเปิดโช้ค อากาศเข้าได้เยอะ น้ำมันขึ้นไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ครับ เครื่องก็จะดับ ผ้าปั๊มออกจะเป็นแข็งๆไปหน่อยนะครับ ครับ เวลาเบียดไปก็ มันเหมือนจะแข็งหน้าแข็ง ถ้าหน้ามันแข็งมันก็สะบัดยากๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวใหม่ดู ใส่ผ้า ปั๊มตัวนี้ใหม่ ก็ใช้ ใช้ได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ยังดีอยู่ ครับ ตัวนี้ก็ถอดด้วยนะครับเวลาเป่ามันจะได้ ฝุ่นตะกอนจะออกมาได้นะครับดูของ ตัวนี้ก็เขียนน้ำมันเหมือนกันครับ บปรับกินมากกินน้อยครับ อยู่ด้านข้างครับ นะครับ กินแหลมๆเวลาปรับเข้าก็กินน้อยเวลาคายออกก็กินเยอะ นะครับตั้งให้พอดีคายออกเยอะก็ ไม่ดีครับ ก็เสียหลวมไป นะครับ ครับล้างเสร็จก็ ทีนี้ก็มาเป่าครับ คลายขากดเกียร์น้ำมันออกด้วยนะครับจะได้เป่า ให้มันโล่ง นี่ครับ จะมีสปริง เหมือนเดิมนะครับล้างคาบู สปริงเล็กๆนะครับระวังตกหายนะครับถ้าล้างเอง นะครับก็มาเป่ากันครับ เป่าทุกรูครับ แต่ว่า ก็ระวังนะครับมันจะมีตะแกรงนะครับบางบางทีนะครับเราอาจจะ เป่าตัวออกไปได้นะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็มาประกอบนะครับ เหมือนเดิมครับใส่สปริงเล็กๆลงจุดกลางนะครับ อันนี้เป็นจุดปิดเปิดน้ำมัน นี่ครับมันหลุดหลุดอย่าง หลุดครับเนี่ย ตะแกรงตะแกรงเล็กนะครับ ใส่อย่างนี้ครับ ใส่สลักเข้าไป เสียบน้ำมันนะครับ ก็เสียบเข้าไป นะครับอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับเอาเสียบเข้ารู ครับ สำหรับ ดุมข้างล่างครับตัวนี้ ก็เอาให้ตรงกับ ลงจุดกลางสปริงนะครับ ตัวนี้ ใส่ลงไปเลยครับ ให้มันล็อกคอของเข็มปิดเปิดน้ำมันนะครับ นี่ครับ จับน็อตเข้าไปครับ น็อตมันเล็กครับเล็กมาก ตัวนี้ก็ให้พอดี นะครับถ้าขึ้น เลยแปลนก็นิดหน่อยไม่เป็นไรครับแต่อย่าให้เยอะนะครับมันจะท่วม ตัวนี้เปิดน้ำมันเข้านะครับเวลากด นี่ครับ ตัวที่กด ขากระเดื่องนะครับคือตัวดุมกลางนี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ตัวยางดำตัวนี้ก็ ก้นขบูนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย มันจะมีรูสองรู นะครับ แล้วก็ ช่องของอากาศนะครับก็เอาเข้าไปเลยครับ ก็ใส่น็อตไปเลยครับ ครับชุดนี้นะครับไว้ก่อน ตัวนี้ก็ตาม ทางเดิมนะครับก็ใส่เข้าไปเลย นะครับก็ดู ว่าทาง ครับดูทาง ตัวนี้นะครับ จะมาอยู่ด้าน ด้านตัวนี้นะครับ มันจะมีล็อกอยู่ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับ ลงล็อกก็ หมุนน็อตเลยครับ น็อตสี่ตัวนะครับหมุนให้มัน ตึงพอประมาณก็โอเคนะครับ ก็มาใส่ เข็มนะครับ เข็มน้ำมันตัวด้านข้างนี่ครับเป็นเข็มน้ำมันนะครับ ใส่เข้าไป เข้าเต็มเกลียว ครับแล้วก็คลายออกมาเอารอบนะครับ ครึ่งรอบ เป็นหนึ่งรอบ เป็นรอบครึ่งกว่าๆนิดหน่อยนะครับ ตั้งไว้เลย แล้วก็มาใส่ ลูกเร่งครับ โอเคครับมาประกอบลองดู ว่ามันจะได้ไหม ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ อันนี้เป็น สายสายออกนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นสายเข้าครับ ข้างใน ใส่สายเร่งเข้าไป ถ้าถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าปิดโชคนะครับ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเปิดโชคครับ ถ้าปิดน้ำมันจะดูดขึ้นได้นะครับจะขึ้นแรงแล้วก็จะติดได้ ถ้าเปิด ถ้าเครื่องมันปกติมันก็เปิดอย่างนี้ทำงานใช่ไหมครับ น้ำมันอากาศเข้าพอดีมันก็ ทำงานได้ปกติ แต่เครื่องนี้เวลา เวลาปิดโชค ก็ติดได้ นะครับ เวลาเปิดโชคมันจะเร่งแล้วก็ดับ ก็หมายความว่าน้ำมันมัน ขึ้นบางแล้วก็หายไปเข้าไม่ได้อย่างนี้ครับ มาลองดูครับ ตั้งเร่งสักหน่อยครับ กดน้ำมันรอน้ำมันขึ้นก่อน ปิดโชคก่อนนะครับอย่างนี้มันปกติต้องปิดโชคก่อนนะครับติดเครื่องถ้าเครื่องเดินแล้วก็เปิดโชคปกติ ว่ามันจะเหมือนเดิมมันจะได้ไหม อันนี้ปิดโชคนะครับ ผมจะเปิดโชคนะครับ จะได้ไหม ไม่ได้อีกแล้ว มาลองอีกทีครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำมันนะครับ เปิดน้ำมันเพิ่มอีกเป็น สองรอบกว่า ก็ไม่ได้ ตั้งน้ำมันใหม่ครับ ครึ่งหนึ่ง รอบครึ่ง อันนี้นะครับ เครื่องนี้ มันวูบครับล้างกระบูเป่าแล้วก็ยังวูบอีก ผมตั้งเข็มน้ำมัน รอบครึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้ พอมาคลาย นี่ครับ เข็มน้ำมันนะครับ นี่ครับบนหลังคาบู ผมคลายออกประมาณรอบกว่าๆ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันคลายได้ครับ แต่มันมันให้คลายได้ เร่งขึ้นครับปกติเบาได้ครับ เกี่ยวกับเข็มตัวนี้นะครับ ล้างคาบูเมื่อกี้ยังไม่ได้ครับ พอมาคลายตัวนี้มันได้ นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้ครับ นะครับบางทีก็ทำให้งงนะครับ เดี๋ยวมาเร่งดูอีกทีครับ โอเคครับ ก็ ทางน้ำมันขึ้นก็เข็มตัวนี้ครับสงสัยเข็มลงลึกนะครับน้ำมันขึ้นไม่ได้นะครับ พอเราคลายขึ้นมานะครับน้ำมันขึ้นได้ก็ปกตินะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ว่าน้ำมันล้างคาบูแล้วก็ยังเป็นนะครับ ยังมีอาการวูบวูบวูบอย่างนี้นะครับ ก็ทำหาครับคลายเข็มน้ำมัน ตัวหลังครับตัวนี้ก็ ไม่มีผลครับ พอมาคลายตัวบนข้างหลังตัวนี้นะครับคลายออกมา หมุนซ้ายนะครับ ตัวนี้ครับ ก็โอเคครับได้แล้วครับ เครื่องนี้ไปทำงานได้นะครับ ครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ